ดูเขาช่วยกันดีมากครับเรือ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วมันดึงช่วยไง ประคองข้างเออชนเยอะชน ต้ม ชนเยอะ เออชนแล้วหมุนตุ๊บเลยนั่น ต้ม เพเพ
พี่ฝนระวังระวังพี่พี่พี่ระวังใจเย็นใจเย็น เบาเบา ตายาระวัง ระวัง โอ้ตายตาย โอ้ยจมแล้วจม โอ้ย โอ้ยจมแล้วโอ้ยทำไม จมแล้วโอ้ย ทำไม
ไม่รู้ไม่รู้ จมแล้ว
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์หน่อยครับเป็นยังไงนะครับ
อ๋อค่ะพอดีช่วงที่ได้ยินเสียงนะคะก็คือได้ยินเสียงเสียงดังอะค่ะมีผู้หญิงร้องนะคะก็เลยวิ่งมาที่หน้าวัดหน้าวัดบางกระจ่าค่ะก็เลยเห็นเหตุการณ์ว่าเรือมันชนชนกันนะคะมันจะมีเรือลากจูงประมาณห้าลำก็คือทางด้านซ้ายสุดนะคะเรือมันกระแทกกระแทกกับเรือเหล็กด้วยกันอะเรือลากจูง
ครับ
หลังจากกระแทกเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าจะกระเด็นตกน้ำนะคะแล้วก็เรือก็เลยพลิกคว่ำพอเรือพลิกคว่ำเสร็จปุ๊บเรือก็ลอยอยู่กลางแม่น้ำอะคว่ำลงไปเลยไม่เกินประมาณห้านาทีอะค่ะเรือก็คว่ำตรงบริเวณวังน้ำวนเลยดิ่งลงจมลงไปเลย
อืมแล้วมีมีคนลอยขึ้นมาไหมฮะ
ยังไม่เห็นไม่ทราบเหตุการณ์นะคะว่ามีมีมีคนวิ่งออกเอ้ยมีคนว่ายน้ำมาไหมไม่ทราบอะค่ะ
อ๋อครับครับ
แต่เท่าที่ดูแล้วน่าจะไม่เห็นนะคะ
ครับผม